แสงแดด สายลม สายน้ำ ขุนเขา และเขยลาวสองคน เว้าแล้วก็ไปพี่น้อง ที่ด่านสปป.ลาวนะครับ เจ้าหน้าที่ด่านเนี่ยเขาเริ่มทำงานกันที่เวลา 9 โมง ฉะนั้นถ้าใครที่จะข้ามมาฝั่งไทย ก็มาสัก 8 โมงครึ่งก็ได้ครับ เพราะฝั่งไทยเรามันไม่ยาก ฝั่งลาวนี้เจ้าหน้าที่เขาเริ่มปฏิบัติงานตอน 9 โมงเช้า ก็จะต้องมายืนรออีกนิดนึง ถึงแม้เราจะผ่านทัวร์หรือว่าผ่านอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์มานะ แต่ถ้าเป็นคนนี่ก็น่าจะข้ามได้เลยมั้งพี่กุ๊กเนาะ
ใช่
คนนี้ก็น่าจะเริ่มได้เลย
คน เอาคนเข้าฝั่งนู้นนะ
คนละฝั่งกัน มื้อแรกของเราที่ เวียงจันทน์ จัดข้าว เขาเรียกข้าวจี่ลาวนะฮะนี่ ลองท้องก่อนเดินทางนะฮะหลังจากที่แรกตังมา
ทำไมเรียกข้าวจี่อ่ะ
อ๋อ นี่เขาเรียกข้าวจี่เนาะไอ้กุ๊กเนาะ หน้าด่านนะครับตอนนี้เรามากันแค่2ลำยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะมื้อเช้าเราซัดกันที่ข้าวจี่ ใครที่จะเดินทางนะครับผมข้าวจี่อันเดียวเนี่ยอยู่เลย20 บาท แต่ผมซื้อกับพี่กุ๊กเนี่ยอันใหญ่ แบ่งครึ่งกัน60 บาท เรามากินกับกาแฟผมว่าอยู่ได้ถึงเที่ยงเลยไม่ต้องกินข้าวเช้าเลยวันนี้ เดี๋ยวยังไงจะเดินทางต่อนะพี่กุ้งนะ วันนี้เราค่ำไหนนอนนั่นเหมือนเดิมครับ อยากจะจบที่ แขวงคำม่วนวันนี้อยากจะเป็นแขวงคำม่วนก็ได้เดี๋ยวจะพาไป เล่น zipline กัน zipline ที่ไหนจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกัน หลังจากที่กินมื้อเช้าที่หน้าด่านพร้อมกับแลกตังเปลี่ยนซิมโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยพวกผมก็ออกเดินทางกันนะฮะใช้เส้นทางเลาะริมโขงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะตัดออกมายังเส้นทางหมายเลข13ที่จะมุ่งหน้าลงสู่ลาวใต้นะฮะ พอพ้นแขวงเวียงจันทน์นะครับ การก่อสร้างถนนก็เริ่ม การเดินทางมาเที่ยวในช่วงลาวกลางถึงลาวใต้ในฤดูนี้ถือว่าเหมาะสมเลยนะครับ เพราะว่าหมดฝนแล้ว แล้วก็อากาศเย็น การเดินทางในระยะทางไกลๆ เนี่ย ถ้าอากาศร้อนต้องบอกว่าบันเทิง แต่ถ้าเป็นอากาศเย็นมันก็สนุกนะฮะ สามารถที่จะขับขี่ไปแล้วก็ชมวิวสองข้างทางไปด้วย ด้วยความสนุกสนาน ไม่รู้สึกว่าเพลียมากนะครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของการเดินทางในช่วงเวลานี้ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะฮะ หมอกควันและก็หิมะโปรยปรายลงมาอย่างสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ หนาวจับใจกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห คักหลาย เป็นไงพี่กุ๊ก เพิ่งพักเบรกระหว่างการเดินทางเนาะ
เมื่อกี้ไปชมหมอกมา
หิมะตกเป็นกลุ่มโอ้โหเดินทางแทบจะมองไม่เห็นเนาะ
หิมะตกฮะ
หิมะลงแล้วก็หมอกเยอะจัดสุดยอดเลย
หมอกเลยนะ มันคือฝุ่นมันไม่ใช่ ลมฝุ่น
ตอนนี้เราพักเบรกอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ทางที่จะแยกไป เส้นทางหมายเลข8ซึ่งมันจะขึ้นไปภูผาม่านแล้วเราจะทะลุไปที่ เมืองหลักซาวเนาะ
เมืองเก่าครับ
เมืองหลักซาวนี่อยู่ตรงกลางระหว่างชายแดนเวียดนามกับ ไทย ครึ่งๆเลยเนาะแต่ว่าที่คำว่าหลักซาวนี้เดี๋ยวเราไปสืบค้นประวัติกันที่นู่น วันนี้กิน หมูย่างเกาหลีก่อน
จ้ะ
ใช่ไหม ยังไงแซ่บหลาย
อร่อย
กินดีอยู่ดีเด้อ
อร่อย
เรากำลังจะออกเดินทางต่อนะครับกุ๊กเนาะ หลังจากที่เติมน้ำมันเต็มถังนะครับที่ทางออกมาจากปากกระดิ่ง กำลังจะ แยกไปทางเส้นทางหมายเลข8ขึ้นภูผาม่านแล้วก็ วันนี้ถ้าจริงๆจะไปนอนที่หลักซาวกัน เนาะไอ้กุ๊กเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูความงดงามที่ภูผาม่านก่อนครับว่าเป็นยังไงพี่กุ๊กนำเสนอมากเลย
ใช่แล้ว
เขาบอกว่ามีแบบ เหมือนเราไปอยู่ที่อเมริกาเลย ล็อกวิว ต้องไปดูเนาะ
American style
โอเคไปพร้อมแล้วเดินทางต่อครับ หนทางน่าจะอีกไกลอยู่
อยู่ดีๆ ความบันเทิงก็เริ่มต้นขึ้นนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่พูดคุยกันถึงเรื่องเส้นทางในปั๊มนะครับ พอขับออกมาพี่กุ๊กดันเลี้ยวซ้ายย้อนกลับขึ้นไปที่ปากกระดิ่ง ผมเลี้ยวขวาเพื่อที่จะแยกไปที่หมายเลข8นะครับ ผมก็ยังงงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมพี่กุ๊กแกขับรถวนย้อนกลับไปด้านหลังนะฮะ ก็ไม่ขับตามนะฮะ มาจอดรอตรงทางแยกนี้เลยแล้วกัน
ฝั่งนี้ไปภูผาม่านนี่บอครับฝั่งนี้ หมายเลข8ได้หน่อยนี่เนาะ นี่เพิ่งเริ่มการเดินทางนะฮะลงทางเสร็จแล้วพี่กุ๊กเรา ออกจากปั๊มน้ำมันเนี่ยขับรถย้อนกลับไปเส้นทางเดิมนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าแกไปทำไมอุตส่าห์คุยกันดิบดีว่าเดี๋ยวเราจะไปนี่ กุ๊กนี่วนกลับไปเส้นที่เราย้อนกลับมาป่านนี้สงสัยอยู่ปากกระดิ่งแล้วมั้ง เส้นนี้ฮะจะไปภูผาม่าน แต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยฮะหลงทางกันซะแล้ว โอ้บันเทิงตั้งแต่หัววันเลยครับ เดี๋ยวรอพี่กุ๊กก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้น่าจะไปไกลแล้ว ไม่จอดดูโทรศัพท์ด้วยโทรไปก็ไม่รับ เดี๋ยวคงตามมาเพราะว่านัดแนะกันแล้วฮะว่าผมรอตรงนี้ <laughs> บันเทิงแต่หัววันเลยโอเคเดี๋ยวรอพี่กุ๊กก่อนเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับยังไงก็ได้นอนภูผาม่านแน่นอนวันนี้เพราะว่าสอบถามเส้นทางแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเป็นหมายเลข8เนี่ย ขึ้นไปหลักซาวเนี่ยประมาณ100 กว่ากิโลแต่ถ้าเป็นทางถนน ทางดำอย่างเดียวถนนมันคดโค้งอยู่นะเพราะว่าดูจาก GPS ในแผนที่ก็ โค้งเยอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ากว่าเราจะไปเล่น zipline อยู่ที่ภูผาม่านด้วยก็อาจจะมืดค่ำพอดี เดี๋ยวค่อยว่ากันครับยังไงค่อยว่ากันเดี๋ยวรอพี่กุ๊กก่อน เสน่ห์ของการหลงทางของพี่กุ๊กนะครับมันก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้ผมได้นั่งชมวิถีชีวิตของพี่น้อง ฝั่งปากกระดิ่งนะครับว่าเขาเดินทางไปไหนมาแล้วมาแล้วนี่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  <laughs> ไปไหน ไปไหน
ผมตัวเองว่าอยู่เอ๊ะทำไมไม่มา
ไปไหนมา อะ <laughs> เจอกันแล้วนะครับแหม กำลังว่าบอกว่าหลงทางหลงทางเจอกันแล้วตอนนี้นะ โอเค
หลังจากที่พลัดพรากจากกันเป็นเวลา1ชั่วโมงกว่านะครับพี่กุ๊กก็ย้อนกลับมาเจอผมที่ปากทางที่จะแยกไปถนนหมายเลข8นะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปยังภูผาม่านนะครับ ต้องบอกว่าแกเนี่ยสงสัยไปเจอสาวงามที่เมืองปากกระดิ่งย้อนกลับไปถึงที่เมืองปากกระดิ่งเลยนะฮะระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะเกือบ 60-70 กิโลนะฮะยังไม่รู้ว่าตัวเองหลงทางนะฮะ <laughs> นี่คือความบันเทิงของการเดินทางนะครับ โอเคเราเดินทางกันต่อครับ
มันจะกัดกินเลนกันนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะต้องเลี้ยวอย่างนั้นเลย ดูฮะรถก็จะแบบอย่างนี้หน่อย
ขับขี่ขึ้นเขากันมาไม่นานนะครับ เราก็จะมาถึงจุดที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย นั่นก็คือ Rock View นะฮะ เป็นจุดที่เราจะเล่น zipline กัน
เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดที่ให้บริการ เล่น zipline นะฮะ อากาศกำลังดีเลย เดี๋ยว ต้องขึ้นไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับว่าเขาให้พวกเราเล่นได้ไหมเพราะว่ามันจะ4 โมงแล้วฮะอาจจะหมดเวลาของเขาแล้วก็ได้ แต่ยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมวิวแน่นอนครับ สวยๆเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงเก็บของก่อน นี่ผมก็มาถึงแล้วนะฮะจุดชมวิว The Rock View Point เนาะ เป็นจุดชมวิวที่เราจะมาชม ภูผาม่าน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมกันนะครับ เก็บของเก็บอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะไม่รู้ว่าเล่นได้ไหมเพราะตอนนี้เรามาเนี่ยมัน4 โมงแล้ว พาเชิญขึ้นไปชมนะครับ นี่ อากาศดีมากๆ อยากให้มา เห็นด้วยกันนะฮะ ดู วิว ตรงนี้แป๊บหนึ่ง